จารย์สอนได้แบบเข้าใจแล้วก็ละเอียดมากเลยครับ
ครูแอปไม่ปล่อยเกรดค่ะ นักเรียนต้องได้แล้วจริงๆถึงจะผ่านนะคะ
ตอบโจทย์สำหรับเราที่เป็นมือใหม่อย่างนี้นะคะ
ทีมงานทุกคนก็เป็นกันเองมากๆค่ะ
คุณคืออันดับหนึ่งเลยอะค่ะ
เดี๋ยวจบนี่แล้วก็เรียนต่อ
สวั
สดีครับ ชื่อแชมป์นะครับตอนนี้ก็ทำงานเป็นพนักงานประจำบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งอยู่นะครับ วันนี้ก็ มีโอกาสได้มาเรียนไอ้คลาส Hair Stroke คลาสกับอาจารย์แอปที่สถาบัน CrystalCrown นะครับ ตอนแรก มองหาว่าเรียนที่ไหนครับ ก็คือได้ไปดูใน คลิปที่อาจารย์สอนแล้วก็ลง YouTube อะครับ แล้วก็ ได้เห็นผลงานของอาจารย์ แล้วก็มีความรู้สึกชื่นชอบผลงานของอาจารย์ แล้วก็อาจารย์สอนได้แบบเข้าใจแล้วก็ละเอียดมากเลยครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะมาลงเรียนที่นี่ ก็รู้สึกว่าอาจารย์สอนได้เข้าใจแล้วก็มีถ่ายทอดเทคนิคได้เข้าใจแล้วก็ตรงจุดทำให้เราจากที่แบบ ติดปัญหาเล็กๆน้อยๆในการ ทำงานเกี่ยวกับคิ้วเนี่ยครับก็สามารถ ทำได้โดยง่ายเลยนะครับ ก็มีเทคนิคที่สามารถถ่ายทอดให้ ได้อย่างตรงจุด ครับของเราแล้วก็ถ้าใครที่มองหา สถาบันที่สอนสักคิ้วอยู่นะครับ ก็แนะนำเลยครับที่นี่ครับCrystalCrown กับอาจารย์แอปครับ
ซิต้าค่ะ ตอนนี้ก็เป็นช่างทำผมช่างแต่งหน้านะคะ เพิ่งกลับมาจากอเมริกาได้ปีที่แล้ว แล้วก็ กำลัง plan ที่จะเปิดร้านนะคะ ก็เลยสนใจอยากสักคิ้ว แล้วก็ลองหาสถาบันต่างๆ ที่เรียนต่างๆ แล้วก็เห็นวิดีโอครูแอปใน YouTube แล้วก็ชอบวิธีการสอนของอาจารย์นะคะ ดูเข้าใจง่าย แล้วก็เลยสมัครเข้ามาเรียนเรียน full course แล้วก็เพิ่งเรียน Hair Stroke เสร็จไปก็ ยากเหมือนกันค่ะ ต้องฝึกเยอะๆแล้วก็ เป็นเหตุผลที่ซิต้าเลือกเรียนที่ CrystalCrown ด้วยค่ะ เพราะว่าไม่จำกัดชั่วโมงนะคะ เพราะว่าบางโรงเรียนเขาจะเรียนแบบ 5 วัน 7 วันอะไรเงี้ยค่ะ ซิต้าเลยว่าอันนี้น่าจะเป็นตอบโจทย์สำหรับเราที่เป็นมือใหม่อย่างนี้นะคะ ก็ ใครสนใจอยากหาที่เรียน สักคิ้ว สักปาก สักต่างๆเนี่ยค่ะ Semi Permanent Makeup ก็มาที่ CrystalCrown ได้นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนุกนะคะ ก็ตอนนี้ทำอาชีพเป็นเซลล์คลินิกความงามอยู่ค่ะ ก็ตอนนี้อยากหารายได้เสริมอีกช่องทางหนึ่งค่ะ ก็เลยเลือกมาที่ CrystalCrown นะคะ ก็ มาเรียนสักคิ้วกับครูแอปค่ะ ก็ได้ลงเป็น full course ค่ะ เพราะว่าที่นี่สอนเป็นแบบไม่จำกัดระยะเวลาเรียนด้วยค่ะ แล้วก็ ครูแอปน่ารักมากค่ะ แล้วก็ทีมงานคุณครูทุกคนก็ใจดีมากค่ะ ตั้งใจถ่ายทอดความรู้ให้ ไม่มีกั๊กไม่มีอะไรเลย <laughs> ค่ะ แล้วก็ที่นี่อุปกรณ์พร้อมค่ะ แล้วก็ สำหรับใครนะคะที่มองหาที่เรียนสักคิ้วอยู่นะคะ ก็แนะนำที่นี่เลยค่ะ อยากให้ลองเข้ามาสัมผัสมาดูสถานที่เรียนกันก็ได้ค่ะ ก็คือสะอาดแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ทีมงานทุกคนก็เป็นกันเองมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนลินีนวไสยศรีนะคะ ชื่อเล่นชื่อมุ้ยค่ะ เดินทางมาเรียนจากจังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็ อดีตเคยบินสายการบินกาตาร์แอร์เวย์นะคะ เป็นแอร์โฮสเตสก็คืออันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าถึงได้ทำไมถึงมาเรียนที่ CrystalCrown นะคะ เพราะว่าเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนแอร์ค่ะ เขาชอบในงานศิลปะ แล้วก็พอเราเห็นผลงานของเขาทาง Facebook อะค่ะ เราก็รู้สึกประทับใจในผลงานของเขา เราก็ DM ไปหาเขาว่า เอ้ย อะไรยังไงเรียนที่ไหน สนใจเหมือนกันนะอะไรเงี้ยเขาก็เลยแนะนำมาว่าให้มาเรียนที่สถาบัน CrystalCrown เขาบอกไม่ต้องคิดที่อื่นเลยค่ะพี่ แนะนำที่นี่เลย เพราะว่าหนูหามาเยอะก่อนหน้านี้แล้ว ก็เลย direct มาที่นี่เลย ไม่ต้องไปหาข้อมูลอื่นแล้วอะค่ะ พอมาเรียนก็รู้สึกว่า เป็นอย่างที่เขาเล่าว่า เขาบอกว่าที่นี่สอนละเอียด สอนเหมือนจับมือทำ สอนจนกว่าเราจะทำได้ แล้วที่สำคัญคือครูแอปไม่ปล่อยเกรดค่ะ นักเรียนต้องได้แล้วจริงๆถึงจะผ่านนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จบจากที่นี่รับประกันค่ะว่าช่างต้องฝีมือดีแน่นอนค่ะ ยังไงถ้าอนาคตมุ้ยเปิดร้านรบกวนช่วยมาดูในเพจ Facebook ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อตู่นะคะ ตอนนี้เป็นช่างสักคิ้วอยู่แล้ว ร้านอยู่ที่หน้ามหาลัยหอการค้า ชื่อร้านชื่อเพจว่าใส่สีให้คิ้วสวยค่ะ ส่วนวันนี้ตู่มาเรียนสักคิ้ว Hair Stroke กับอาจารย์แอป ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ ตู่สักคิ้ว microblading อยู่แล้ว แล้วเรามีความรู้ทางด้าน ลายเส้นอยู่ แล้วเรารู้สึกว่า ต้านทานไม่ไหวกับกระแสของ Hair Stroke ที่เขามีความละมุน มีความหวานขึ้นกว่า microblading ถ้าจะมาเรียน up skill ให้เราได้ราคาเพิ่มมากขึ้น แนะนำเลยค่ะ ที่ CrystalCrown จากประสบการณ์ของตู่ก็คือที่เนี่ย ระบบภาพระบบเสียง ทุกอย่างเขาคือแบบ professional อันดับหนึ่งเลยตู่ confirm เลยว่าอาจารย์ตี้อาจารย์แอปนี่คือแบบ ระบบเสียงระบบกล้องระบบอะไรนี่ทุกอย่างนี่คือแบบคือคุณคืออันดับหนึ่งเลยอะค่ะ พูดจากใจจริงก็คือแบบแนะนำที่นี่ได้เลยนะคะ CrystalCrown ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับชื่อใจนะครับ อยู่ต่างจังหวัดเปิดร้านที่หนองบัวลำพูครับ ก็ เบื่ออาชีพตัดผมอยากจะมาเรียนสักคิ้วที่นี่ก็ลงคอร์ส Hair Stroke ก็ได้เข้าใจวิธีการเดินเส้นให้ตรงขึ้น ให้เส้นคมขึ้น ก็ รู้สึกว่ากระจ่างขึ้นเยอะครับ จากที่เคยไม่มั่นใจ ก็รู้สึก ดีขึ้นเยอะ ก็อยากให้เพื่อนๆหรือน้องๆหรือพี่ๆที่อยากจะเรียนให้มาเรียนที่นี่ครับ เดี๋ยวจบนี่แล้วก็เรียนต่ออีก แน่นอนครับ ครับผม ครับผม